นักเต้นรำนักแสดงนี่รวบรวมไว้หมดเลย รวบรวมเข้าไว้ซึ่งธรรมอันเป็นตั้งความกำหนัด โอ้ตาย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  อันเป็นที่ตั้งแห่งความกำหนัดรวบรวมเข้าไว้หมดเลยอะไรที่จะทำให้คนกำหนัดคนชอบใจอ่ะ ชอบใจชอบใจนั่นนะตายแล้วว่า นะแต่มันไม่พ้นทุกข์อ่ะชอบแล้วสุขแป๊บเดียวแล้วก็หมดไปน่ากลัว เนี่ยเป็นที่ตั้งแห่งความกำหนัด ในท่ามกลางสถานเต้นรำท่ามกลางสถานมหรสพ นะอย่างนี้เป็นต้น นะ เนี่ยโอ้ ตายเลยรวบรวมไว้หมดแล้ว เหตุแห่งทุกข์ทั้งหมดทั้งมวล นะก็แสดงบางทีนักแสดงเนี่ยเขาก็ทำเป็นบางทีร้องไห้นะขนาดร้องไห้นี่ท่านผู้ชมยังชอบเลยนะโอ้ยแสดงเหมือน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 ยังชอบเลยนะโอ้ยเวรครับ นะเหมือนเหมือนอะไรอย่างเงี้ย นะเขาก็แสดงไว้หมดแหละอะไรอะไรต่างๆนานาเนาะเขาแสดงเอาอ่ะนะให้คนชอบว่า ทำอย่างงุ่นงี้ก็แล้วแต่คนชอบนะเรื่องจริงบ้างเรื่องไม่จริงบ้างเขาแสดงเอาไม่จริงด้วยซ้ำใช่ไหมบางอย่างก็พูดเรื่องจริงบางอย่างก็ไม่ได้จริงหรอกแสดงเอา โอ้ยตาย เขาแสดงไว้หมดแล้ว ตายเลยนะเป็นที่ตั้งแห่งความกำหนัด ในท่ามกลางสถานเต้นรำท่ามกลางสถานมหรสพ แก่สัตว์เหล่านั้นมากยิ่งขึ้นเวรกรรมทีนี้เห็นไหมล่ะ ก็ทำให้คนนั้นกำหนัดมากขึ้นในเรื่องนั้นเรื่องนั้นเรื่องนั้น ตายเลยกำหนัดมากขึ้นมันอยากได้ สุขลวงที่ได้สมใจอยากในแง่นั้นเชิงเนี่ยได้ดูได้เห็นได้ฟังได้เสพได้สัมผัส แบบนั้นอ่ะโอ้ชอบชอบชอบอยากดูอีกอยากดูอีก ใช่ไหม อยากได้ฟังอีกอยากสัมผัสอีกนั้นน่ะ โอ้โหมันชอบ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  ตายเลยตายเลย ถ้าไม่ได้ก็ทุกข์ใจได้ก็สุขใจไม่ได้ก็ทุกข์ใจนั่นแหละนั่นแหละ มันกลัวจะไม่ได้ได้กลัวจะหมดไป เสียพลังไปกลัวเสียพลังไปดันความกลัวออก โอ้นะ แล้วก็ป่วยได้ทุกโรคอยากได้มากๆทำไม่ดีได้ทุกเรื่อง เสียเวลาเสียเงินเสียทองเสียสารพัดเสียนะที่จะไปเสพสิ่งนั้นนะ ทำไม่ดีได้ทุกเรื่องแล้วมันแตกไปหลายๆเรื่องด้วยนะพอได้อย่างหนึ่งก็รู้สึกเป็นสุขอีกอย่างหนึ่งคงจะเป็นสุขมันแตกตัวแตกตัวแตกตัวไปหลายเรื่อง เลยเป็นนรกร้ายเลย นะทำไม่ดีได้ทุกเรื่องเหนี่ยวนำให้คนอื่นเป็นตามดึงเรื่องร้ายมาใส่ตัวเองและผู้อื่นตลอดกาลเลย ชีวิตของนักเต้นรำหรือว่านักแสดงจึงทุกข์ ชีวิตนักแสดงนี่ทุกข์นะไม่ใช่สุขนะ ทุกข์มีเรื่องร้ายอย่างงู้นงี้รุ่งเรืองแป๊บเดียวที่เหลือมันจะรุ่งริ่งไปดูเลยไม่มีใครรุ่งเรืองตลอด ถ้าไม่ปฏิบัติธรรมนะถ้าไม่กลับใจไปปฏิบัติธรรมที่ถูกตรงนะ นักแสดงท่านนั้นยังจะไปให้คนเสพสุขลวงทุกข์จริงอยู่ตลอดเนี่ย จะสุขแป๊บเดียวแล้วที่เหลือจะรุ่งริ่ง ชีวิตดังแค่ไหนก็รุ่งริ่งไม่รุ่งเรือง รุ่งเรืองชั่วครู่ชั่วคราวแล้วก็ที่เหลือจะรุ่งริ่ง สังเกตไหม เคยมีไหมดาวค้างฟ้าเคยมีไหม ไม่มีนะใช่ไหม มีแต่ดาวร่วงเนาะ ดาวรุ่งเสร็จแล้วก็ร่วงไม่มีนะดาวค้างฟ้าไม่มีนะสังเกตไหมหมายถึงดารานะ ดาวค้างฟ้านี่ไม่มี ไม่มี นอกจากจะไปปฏิบัติธรรมให้ถูกตรงสำนึกผิดแล้วก็ไปปฏิบัติธรรมให้ถูกตรงเท่านั้น จึงจะพ้นทุกข์ได้ จึงจะคนก็จะเคารพนับถือในความดี ในคนจะเคารพนับถือในความดีในการยิ่งถึงขั้นลดกิเลสได้ยิ่งดี นะดีในการช่วยเหลือผู้อื่นก็ยังดีนะยังค่อยยังชั่วขึ้นมายังดีขึ้นมาหน่อย แต่ดีถึงที่สุดคือดีลดกิเลสนั่นแหละดีที่สุดเลย ต่อ เมื่อก่อนสัตว์ทั้งหลายยังไม่ปราศจากโทสะความโมโหอันกิเลสเครื่องผูกโทสะผูกไว้ นักเต้นรำรวบรวมเข้าไว้ซึ่งธรรมที่เป็นที่ตั้งแห่งโทสะ ในท่ามกลางสถานเต้นรำในท่ามกลางสถานมหรสพแก่สัตว์เหล่านั้นมากยิ่งขึ้นว่างั้นนะ ทำให้โมโหด้วยนะ มันได้สมใจอยากไงพอไม่ได้สมใจอยากก็โอ้โหเป็นไงโอ้โหไม่ชอบใจไม่พอใจโมโหเลยมันจะโมโหแรงขึ้นแรงขึ้น พอไม่ได้ตามที่อยากโมโหแรงขึ้น มันจะสะสมอันนี้เลยน่ากลัว น่ากลัวมาก หรือบางทีแสดงท่าที่ว่าโอ้ยพอไม่ได้ดังใจอย่างนี้เป็นไงทำท่าโมโหเลยทำท่าโกรธเลยใช่ไหมมีไหม การแสดงแบบโกรธน่ะที่ไม่ได้ตามที่อยากโกรธอย่างนั้นอย่างนี้โมโหอย่างนี้แล้วรู้สึกว่ามันต้องใช่มันต้องทำอย่างนี้แหละใช่ไหม เวลาไม่ได้ดังใจมันต้องโกรธอย่างนี้แหละต้องโกรธอย่างนี้แหละต้องโกรธอย่างนี้แหละอย่างนี้เป็นต้นเป็นอย่างนั้นนะ หรือนี่แหละมันก็โหได้ดังใจถึงจะแม่เป็นสุขทำไมได้ดังใจไงแสดงท่าโกรธออกมาเลยนะนั่นน่ะแสดงท่าอย่างนี้คนก็เลยรู้คิดว่าชีวิตมันเป็นอยู่อย่างนี้มันต้องทำอย่างนี้ ถ้าได้ตามที่อยากก็จะสุขใจชอบใจไม่ได้ตามที่อยากต้องทุกข์ใจไม่ชอบใจต้องโมโห แบบนี้ต้องโมโหสิอย่างเงี้ยนักแสดงก็แสดงท่าโมโหเวลาไม่ได้ดังใจ โอ้โหตายเลย ซวยเลย นะอย่างนี้เป็นต้น ก็คนอื่นก็เหนี่ยวนำให้คนอื่นเป็นตามทำตามเป็นสันนิธาน สุดท้ายก็ทำไม่ดีได้ทุกเรื่อง เป็นวิบากร้ายสืบเนื่องต่อไป เมื่อก่อนสัตว์ทั้งหลายยังไม่ปราศจากโมหะความหลง นี่แหละก็หลงชอบหลงชังนี่แหละหลงสุขหลงทุกข์หลงชอบหลงชัง แต่มันหลายเรื่องหลายเหลี่ยมหลายมุม นะมันหลงไปหลายเหลี่ยมหลายมุม นะโมหะก็คือการหลงหลายเหลี่ยมหลายมุมมั่วกันไปหมดพันกันไปหมดเลย อันกิเลสเครื่องผูก อันกิเลสเครื่องผูกโมหะผูกไว้ นักเต้นรำย่อมรวบรวมไว้ซึ่งธรรมอันเป็นที่ตั้งแห่งโมหะในท่ามกลางสถานเต้นรำในท่ามกลางสถานมหรสพ แก่สัตว์เหล่านั้นมากยิ่งขึ้น นะเห็นไหมก็รวบรวมกันยิ่งทำให้หลงหลายเหลี่ยมหลายมุมขึ้นลีลานั้นลีลานี่ก็หลงกันหนักเข้าหลงสุขลวงทุกข์จริงหนักเข้าเหลี่ยมนั้นมุมนี้ไปเรื่อย นะ มันจะเหนี่ยวนำให้หลงเยอะยิ่งดังเท่าไหร่คนก็ยิ่งหลงทำอะไรโอ้ยไม่ได้พ้นทุกข์คนก็ชื่นชอบไปหมดอะไรเงี้ยมันก็หลงไปมาก หรือไม่ได้ดังใจก็โกรธแรง มันก็จะหลงเข้าไปหนักมากขึ้นไปเรื่อยๆหลายเหลี่ยมหลายมุม นักเต้นรำตัวเองก็มัวเมาประมาทเนี่ยตัวเองก็เสพกิเลสนะ ตั้งอยู่ในความประมาทประมาทแปลว่าเสพกิเลส นะเสพสุขที่ได้สมใจอยากแวบเดียวนั่นแหละแล้วก็หมดไปนั่นแหละ แล้วก็เป็นทุกข์จริง ไม่ได้สมใจอยากก็ ทุกข์ใจไม่ชอบใจโมโห นี่แหละตัวเองก็มัวเมาประมาทในความประมาท ในการเสพกิเลสตัณหาความอยากนั้น เมื่อแตกกายตายไปย่อมบังเกิดในนรกชื่อปหาสะนี่พระพุทธเจ้าก็เปี้ยงเลยอธิบายว่าทำไม ทำแบบนี้แบบนี้มาสุดท้ายแล้วชีวิตจะเป็นยังไง เมื่อแตกกายตายไปย่อมบังเกิดในนรกปหาสะนี่น่าสงสารน่าสงสารเลย กลายเป็นนรกปหาสะเลย นะนรกที่ลึกที่สุดเลย ลึกที่สุดนานที่สุดทรมานที่สุดเพราะทำให้คนหลงได้ลึกได้นานที่สุดนึกว่ามันเป็นสุขไง นึกว่ามันเป็นสิ่งที่ดีแล้วคนก็แห่กันไปหลงเยอะไหมไอ้โลกแห่ก็ไปหลงอ่ะ ดินทั้งแผ่นดินไปหลงกันอ่ะฝุ่นปลายเล็บไม่หลงอ่ะ เขานึกว่ามันดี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 ก็โอ้โหงานรื่นเริงนู่นนี่เทศกาลนู่นนี่ก็ทำใช่ไหมเทศกาลไหนคนก็ทำกันทำกันทำกันใช่ไหม คนก็หลงว่าดีอ่ะก็เลยทำอ่ะ คนหลงว่าดีก็เลยทำ เหมือนตอนนี้คนหลงว่ากีฬาเหมือนกันการแสดงหรือว่ากีฬาการละเล่นเนี่ยคนหลงว่าดีก็เลยโอ้โหทำกันทำกันยิ่งหลอกให้คนหลงว่าดีเท่าไหร่สิ่งนั้นไม่ดีนะ สิ่งนั้นไม่ดีนะ มันเสพกิเลสอ่ะมันไม่ดีอ่ะ แล้วให้คนหลงว่าสิ่งนี้ดีสิ่งนี้ดีเท่าไหร่เท่าไหร่นะ สิ่งนั้นจึงบาปมากเท่านั้นเท่านั้น บาปมากทุกข์มาก บาปมากทุกข์มากมันไม่ดีแต่ไปหลอกว่ามันดีอ่ะบาปมากทุกข์มากเท่านั้นเท่านั้น มันมีหลายอย่างในโลกที่เป็นอย่างนี้ใช่ไหม นี่มหรสพการแสดงนี่ก็ใช่ใช่ไหม โอ้การแสดงงูนี้ คนหลงว่าดีนึกว่าไม่มีภัยอะไรแต่เป็นภัยที่ลึกมาก เล่นกีฬานี่ก็ลึกมาก คนนึกว่าดี คนนึกว่าดีที่ไหนได้เป็นอบายมุขเป็นหัวหน้านรก โอ้โหเป็นอบายมุขเยอะเล่นกีฬาแต่ออกกำลังกายนี่ดีนะแต่ไปแข่งขันเอาชนะค้าคานกันนี่บาปออกกำลังกายดีแต่เล่นกีฬาเนี่ยมันเป็นบาปเป็นหัวหน้าอบายมุข มันมีนรกเยอะอยู่ในนั้นติดสุขลวงทุกข์จริงอยู่ในนั้นมีการพนันอยู่ในนั้นโอ้โห มีการอยากเอาชนะค้าคานกันอยู่ในนั้นโอ้ยใครชนะเป็นสุขแพ้เป็นทุกข์อะไรต่างๆคนทะเลาะกันเยอะคนเสียเงินทองเสียเวลาเพราะเรื่องนี้เยอะ แต่เขาไม่รู้มันเป็นนรกเขานึกว่าโหเพื่อสุขภาพโอ้ยแต่คนยังอยากชนะนี่ไม่ซื้อเพื่อสุขภาพหรอกไปแข่งกันจริงๆเป็นไงอยากชนะออกกำลังกายเกินพอดีทั้งนั้นแหละ เสียสุขภาพไปหมดทั้งนั้นแหละ ไม่ได้เพื่อสุขภาพหรอก นักกีฬาส่วนใหญ่นี่ต้องมีหมอสนามนะแพทย์สนามคอย แก้ไขปัญหาบาดเจ็บ หรือไปแข่งขันมาส่วนใหญ่บาดเจ็บทั้งนั้นเพราะออกกำลังกายใช้แรงเกินแล้วก็เครียดด้วยกลัวไม่ชนะ ชนะสุขใจชอบใจแพ้ทุกข์ใจไม่ชอบใจกลัวไม่ชนะกลัวไม่ชนะ อย่างเงี้ย กลัวแพ้เห็นไหมมีความกลัวตลอดเวลาเลย แพ้ก็กลัวจะไม่ชนะชนะก็กลัวจะแพ้มันก็กลัวอยู่อย่างนั้นนะ มันทุกข์อยู่ตลอดเวลาแม้ชนะก็ยังต้องรักษาแชมป์นะตอนยังไม่ชนะก็อยากชนะอยากได้แชมป์ได้แชมป์เสร็จก็ไม่อยากเสียแชมป์นะอยากได้แชมป์ไปตลอดกลัวจะเสียแชมป์มันทุกข์อยู่ตลอดเวลานะคือ ดันกันขึ้นหลังเสือ ลงยาก แพ้ก็เสียศักดิ์ศรี มันจะไปแพ้พนันอีกอะไรอีกใช่ไหมกองเชียร์อีกกลัวกองเชียร์จะผิดหวังอีกอยากให้กองเชียร์ได้สมหวังอีกใช่ไหมมันเกี่ยวเนื่องกับคนตั้งเยอะตั้งแยะนะคนมีสุขใจทุกข์ใจโอ้กลัวจะไม่ชนะก็ทุกข์ชนะก็เป็นสุขแล้วกลัวแพ้แชมป์ก็เป็นทุกข์อีกมันลุ้นอยู่ตลอดเวลานะ กีฬานี่ลุ้นตลอดเวลาเลยทุกข์เครียดตลอดเลย ใจก็เครียดกายก็เจ็บป่วยบางทีไปเครียดเรื่องการพนันอีกอะไรอีกศักดิ์ศรีอะไรอีกใช่ไหมมันเยอะ สารพัดการแข่งขันเอาชนะกันนี่พระพุทธเจ้าจึงตรัสเป็นอุปกิเลส16มันน่ากลัว แต่ว่าคนก็ไม่รู้ก็นึกว่าเป็นสิ่งดีเชียร์กันเนี่ยอันนี้จึงเป็นนรกที่ลึก นรกที่ลึกก็คือคนหลงว่าสิ่งนั้นดียอดเยี่ยม แล้วสังคมก็ยอมรับ เรื่องการแสดง ยอมรับเรื่องกีฬา อีกอันหนึ่งที่คนยอมรับกันนะ มันถึงทุกข์แรง ยอมรับเรื่องการแต่งงาน ว่าเป็นสิ่งที่น่าได้น่าเป็นน่ามี มีคนยอมรับกันนะ แล้วก็โอ้โหเชียร์กันเลยเมื่อไหร่จะมีคู่ทีเมื่อไหร่จะมีลูกเมื่อไหร่จะอย่างงู้นอย่างงี้ ใช่ไหม คนยอมรับทั้งที่มันเป็นนรกใหญ่ แต่คนยอมรับ มันก็เลยทุกข์แรงแรงใครได้พลาดไปแต่งงานมันมันทุกข์ทุกข์ทุกข์อะไรบ้างก็ไม่รู้ โอ้ยแสนสาหัสแล้วออกยากยากนะ ไม่มีกุศลนี่ไม่ได้ออกง่ายๆนะไม่มีบุญกุศลนะไม่มีปัญญาเนี่ยโอ้โหมัดอยู่งั้นนะ ทรมานอยู่งั้นนะ ไม่เชื่อเหรอ ไม่เชื่อก็ช่าง นะพระพุทธเจ้าตรัสบัณฑิตพึงประพฤติตนเป็นโสดท่านตรัสอย่างนี้เลยนะคนฉลาดคนจะพ้นทุกข์เนี่ยประพฤติตนเป็นโสดส่วนคนโง่ท่านว่าไงฝักใฝ่ในคู่ครองในเมถุนย่อมเศร้าหมองท่านว่างี้นะแล้วทุกข์หนักด้วยนะโอ้โหท่านตรัสโอ้โหทุกข์มันเดินด้วยเข่าไปเมืองนั่นเมืองนี้เมืองนั่นเมืองนี้เมืองนั่นเมืองนี้เลยนะไม่ใช่ธรรมดานะเดินไปเฉยๆก็ว่าเมื่อยแล้วนะเดินไปเดินด้วยเข่าคุณเอ๋ยคลานไป เหมือนเดินไปบนหนามท่านว่างั้นนะเหมือนเดินไปบนหวายต้นหวายที่เต็มไปด้วยหนามโอ้ย ตาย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  เดินด้วยเขาก็ทรมานจะตายอยู่แล้วเหยียบหนามไปเรื่อยๆเรื่อยๆไปไหนก็เหยียบหนามไป มันเป็นอย่างนั้นเลยนะ เพราะอะไรเพราะคนมอมเมากันไงว่ามันอันนี้เป็นสุขอันนี้เป็นสุขไงแท้ที่จริงมันเป็นทุกข์ไง แต่เป็นที่ยอมรับกันไปทั่วไงว่ามันเป็นสุข หรือลาภยศสรรเสริญนี่ก็เป็นที่ยอมรับกันทั่วไปใช่ไหมว่าเป็นสุขใช่ไหม ใครได้ลาภยศสรรเสริญตำแหน่งหน้าที่นู้นนี้ได้ลาภยศสรรเสริญเป็นความสุขเนี่ยคนก็เหนี่ยวนำกันเยอะนะนึกว่ามันใช่มันถูกมันถูกมันใช่มันใช่ โลกธรรม มันใช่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  คนก็หลงกันแบบว่าใช่แบบใช่เลยใช่เลยเนี่ย อะไรที่คนหลงชัดๆนี่นะว่ามันใช่มันใช่มันใช่เนี่ย <coughs> คือมันทุกข์อ่ะแต่ คนไปมอมเมากันว่าสุขอ่ะ อันนั้นนรกแรง นรกแรงเพราะว่ามันหลงลึก พูดกันก็ไม่ค่อยรู้เรื่อง พูดไม่ค่อยรู้เรื่อง ยากที่จะบอกว่ามันเป็นทุกข์ยังไง ถ้าไม่มีปัญญาจริงๆเนี่ยบอกไม่ถูกเลยมันเป็นทุกข์ยังไง น่ะอย่างเงี้ย นรกปหาสะพระพุทธเจ้าตรัสถ้าเป็นลักษณะอย่างเงี้ยมันจะเป็นนรกปหาสะคือนรกที่ลึกที่สุดออกยากที่สุดทรมานที่สุดแล้วต้องนานที่สุดออกยากที่สุดเพราะมันต้องชดใช้นานไงมันทำให้คนหลงเยอะหลงลึกหลงนานแล้วทรมานนาน มันเป็นอย่างนั้น นี่แหละเป็นอย่างเงี้ย น่ากลัว นี่พระพุทธเจ้าก็ตรัสเนี่ย นะ ย่อมบังเกิดในนรกปหาสะ เพราะไปดูว่าบั้นท้ายของคนเหล่านี้นี่นะ บั้นท้ายเบื้องแม้ยังไม่ทันตายนี่นะตอนท้ายๆนี่จะทรมานมากจะมีเรื่องร้ายๆเยอะมันไม่ได้สงบสุขหรอก เห็นไหมขนาดไมเคิลแจ็คสันดังไปทั่วเลยใช่ไหมเป็นไงโอ้โหบั้นท้ายชีวิตนี่ทรมานตายยังทรมานเลยหรือ นักแสดงอะไรก็แล้วแต่นะถ้าไม่ได้กลับใจนะมาปฏิบัติธรรมนี่นะที่ถูกตรงนี่ นรกทั้งนั้นเลยนะทรมานอย่างงู้นงี้ทั้งนั้นเลยน่าสงสารน่าสงสาร อันหนึ่งถ้าเขามีความเห็นอย่างนี้ว่านะมาต่อนะ ถ้าเขามีความเห็นอย่างนี้ว่านักเต้นรำคนใดทำให้คนหัวเราะรื่นเริงด้วยคำจริงบ้างคำเท็จบ้าง ในท่ามกลางสถานเต้นรำในท่ามกลาง สถานมหรสพผู้นั้นเมื่อแตกกายตายไปย่อมเข้าถึงสหายแห่งสหาย แห่งเทวดาชื่อปหาสะ นะนึกว่าจะเข้าสู่เทวดาดีอ่ะนะ โอ้เทวดาดีสุดๆนะปหาสะแปลว่าสุดๆนะปหาสะเนี่ยมันสุดๆเลยนึกว่าเทวดาดีสุดๆความเห็นของเขานั้นเป็นความเห็นผิดพระพุทธเจ้าว่าเห็นผิดแล้วนะมันไม่ใช่นะมันเป็นนรกปหาสะนะไม่ใช่เทวดาปหาสะ ดูกระนายคมณีก็เราย่อมกล่าวคติ สองอย่างคือนรกคือกำเนิด นา สัตว์เดรัจฉานอย่างใดอย่างหนึ่ง ของบุคคลผู้มีความเห็นผิดเนี่ย โอ้โหท่านบอกคติที่ไปมีแค่สองนะหนึ่งนรกคือทุกข์ทรมานแสนสาหัสในขณะที่ไม่ได้ร่าง นรกนี่คือตายไปปุ๊บแล้วจะไม่ได้ร่างแต่ไปเจอแต่เหตุร้ายอยู่ในจิตตัวเองนี่แหละคลื่นแม่เหล็กแห่งวิบากร้ายนี่ทำสร้างภาพแสงสีเสียงมีแต่เรื่องร้ายๆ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 เหมือนจริงเลย ภาพแสงสีเสียงความรู้สึกเหมือนจริงเลยเหมือนคลื่นวิทยุคลื่นโทรทัศน์นี่แหละแต่เป็นคลื่นวิบากร้ายในชีวิตก็อยู่ในแดนของตัวเองนี่แหละคลื่นชีวิตตัวเองเนี่ย เหมือนฝันร้ายอ่ะโอ้โหมีแต่ร้ายๆร้ายๆแล้วออกไม่ได้ ออกไม่ได้นี่คือข้อที่หนึ่งหรือกำเนิดสัตว์เดรัจฉานอย่างใดอย่างหนึ่งไปเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉาน ก็ต้องไปทุกข์แบบสัตว์เดรัจฉาน ทุกข์แบบสัตว์เดรัจฉานนี่โง่นะบรรลุธรรมก็ไม่ได้แล้วมีแต่สิ่งร้ายๆนะมันจะกินกันนะสัตว์เดรัจฉานนะกันตัวกันเองก็แย่งชิงกันกินกันจะมีสัตว์อื่นมากินด้วยจะมีเรื่องร้ายๆอย่างงู้นงี้เลยนะสัตว์เดรัจฉานเนี่ยพระเจ้าบอกว่าตาเขาจะล็อกแลกล็อกแลกล็อกแลก เขาจะเป็นสัตว์ที่หวาดหวั่นกลัวอันตราย เอ้าสัตว์เดรัจฉานมีตัวไหนไหมไม่มีอันตรายมีไหม อันตรายจากคนบ้างอันตรายจากสัตว์ที่กินเขาบ้างใช่ไหมคนกินเขาสัตว์กินเขาอันตรายจากธรรมชาติอย่างงู้นงี้แม้แต่กันเองก็แย่งกันเองนะแย่งชิงความเป็นใหญ่กันเองแย่งชิงสิ่งนั้นสิ่งนี้กันเองอีกนะหาอยู่หากินก็ยากนะสัตว์เดรัจฉานไม่ใช่จะอยู่ง่ายๆนะ มันอยู่ยากมีอันตรายเยอะ เราอยากเป็นสัตว์อะไรบอกมา อยากเป็นสัตว์อะไรอยากเป็นนกเหรอจะได้บินได้ อิสระเสรีอยากเป็นไหม เอ้าทำไมไม่อยากเป็นบินได้นะไปไหนก็ได้นะฮะ อยากเป็นสัตว์อะไรบอกมา ฮะ เอ้าทำไมไม่อยากเป็นอ่ะ ฮะ มันทุกข์บินได้ก็มีความเสี่ยงนะเดี๋ยวไปเจอพายุใช่ไหม บินได้นี่ก็เดี๋ยวเจอพายุเดี๋ยวไปเจอนกใหญ่กว่าใช่ไหมเดี๋ยวไปเจอนายพรานอีกเอ้า มันไม่ได้เป็นสุขอะไรนักหนานะจะหากินก็บางทีก็หากินได้หากินไม่ได้อีกนะ โอ้ยไม่ได้ง่ายเท่าไหร่หรอกเป็นคนยังปลูกอะไรกินก็ไปกิน <laughs> ยังจะดีกว่า เป็นสัตว์อะไรก็มีอันตรายทั้งนั้นพระพุทธเจ้าตรัสว่าโอ้โหน่าสงสาร ใครเป็นสัตว์เดรัจฉานน่าสงสารที่สุดมันจะกลัวล็อกแรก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 กลัวอันตรายโอ้ยอยากแบบอยากเป็นไหม ชีวิตที่สะดุ้งกลัวตลอดอยากเป็นไหม ไม่อยากเป็นเหรอทำไมอ่ะ ทุกข์เนาะทุกข์ สยองตลอด ทุกข์ นรกก็ไม่ได้ร่างสัตว์เดรัจฉานนี่ได้ร่างแต่ทุกข์ อยากได้แบบไหนเอานรกกับสัตว์เดรัจฉานเอา ฮะไม่เอาทั้งสองเหรอ ก็พระพุทธเจ้าบอกต้องได้ทั้งสองนะ ถ้าเป็นนักแสดงไงนะ นักแสดงนักเต้นรำนักแสดง ตลกโปกฮา นะทำความสุขอย่างนั้นอย่างนี้ให้คนอะไรก็แล้วแต่แบบสุขชั่วคราวเนี่ยดับทุกข์ไม่ได้นี่ คติที่ไปมีสองนรกคือทรมานแบบยังไม่มีร่าง อยู่แต่ในความฝันตัวเองมืดฝันเป๊ะเลยแหละคลื่นแม่เหล็กแห่งวิบากสร้างเรื่องร้ายๆ โอ้โห ความรู้สึก รูปภาพแสงสีเสียงความรู้สึกเหมือนจริงเลยแล้วก็จริงอย่างนั้นแหละเหมือนจริงเลยทรมานอย่างนั้นนะ ตลอดกาล ปหาสะด้วยยาวนานทุกอย่างหนักอย่างยาวนานตลอดกาลกับ กำเนิดสัตว์เดรัจฉาน กำเนิดสัตว์เดรัจฉานต้องเป็นสัตว์เดรัจฉานนะ ก็ไปทรมานแบบร่างสัตว์ หลอกแหลกหลอกแหลกตลอดพระพุทธเจ้าตรัสเลยในพระไตรปิฎกสัตว์เดรัจฉานน่าสงสารหลอกแหลกหลอกแหลกหลอกแหลกตลอดน่ากลัว เฮ้ยทรมาน อย่างใดอย่างหนึ่งเอาเลือกเอาสองอย่าง จะเป็นอะไร ฮะไม่เอาทั้งสองเลยเหรอ ไม่เอาก็ต้องมาปฏิบัติธรรมนะลดกิเลสอย่าไปหลงโอ้ยอย่าไปหลงการแสดงอยู่อย่าเป็นดารานักแสดง แสดงอย่างนั้นอย่างนี้ตลกโปกฮาไปเล่นไปเที่ยวอยู่โอ้ยตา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 ย น่ะนี่แหละ เราย่อมกล่าวคติสองอย่างคือนรกหรือกำเนิดสัตว์เดรัจฉานอย่างใดอย่างหนึ่งของบุคคลผู้มีความเห็นผิดโอ้ยน่าสงสารเนาะน่าสงสารเนาะ น่า อ้าวเดี๋ยว ค้างไว้เท่านี้ก่อนเดี๋ยวเราพักกันก่อนแล้วค่อยมา เรียนต่อว่าจะเกิดอะไรขึ้นต่อนะพักกัน10 นาทีสาธุ